สวัสดีค่ะ กลับมาติดตาม ดี เอ็ม ซี News ในเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ จัดงานแถลงข่าวรู้ให้ทันพ่อค้าบุหรี่ เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ เลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ กล่าวแถลงข่าว รู้ให้ทันพ่อค้าบุหรี่ Stop Tobacco Industry Interference เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ร่วมกับองค์กรสร้างสรรค์เพื่อสังคม iCare โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความตื่นตัวในปัญหาการทำกิจกรรม ที่แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทบุหรี่ หรือ ซี เอส อาร์ โดยต้องการให้ทุกภาคส่วนของสังคม สนับสนุนให้เกิดกฎหมายห้ามบริษัทบุหรี่ทำ ซี เอส อาร์ โดยล่าสุดได้มีมติคณะรัฐมนตรี สนับสนุนในเรื่องนี้แล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาซึ่งในภาคส่วนสังคมองค์กรสร้างสรรค์เพื่อสังคม iCare ได้คัดเลือกเยาวชนที่มีศักยภาพในการทำสื่อต่างๆ อาทิ การจัดทำโปสเตอร์ หนังสั้น สปอตรณรงค์ ภาพงานศิลปะ เข้าร่วมสร้างสรรค์งานเพื่อสื่อสารและเผยแพร่สู่สาธารณชน ให้ผู้คนเข้าใจในปัญหาการทำการตลาด โดยใช้กลยุทธ์ ซี เอส อาร์ ของบริษัทบุหรี่ การใช้การแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม แต่แฝงไปด้วยความหวังผลเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และสร้างฐานอำนาจในการขัดขวางนโยบายควบคุมการบริโภคยาสูบของทางรัฐบาล ดังมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏจากหลักฐานทั่วโลกค่ะ
ก็จะฝากก็คือให้มีการ โดยเฉพาะกระทรวงการคลังนะครับให้มีการดำเนินการตาม มติครม.นะครับที่ให้ห้ามบริษัทบุหรี่ ทำ ซี เอส อาร์ นะครับแล้วก็ในส่วนของกฎหมายเนี่ยมติครม.อีกข้อหนึ่งนะครับก็ให้กระทรวง ไอ ซี ที นะครับ ไปหาทางออกกฎหมาย คือขณะนี้กฎหมายห้ามการสื่อสารการโฆษณา การทำกิจการเพื่อสังคมหรือ ซี เอส อาร์ ทางสื่อวิทยุและโทรทัศน์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในสื่ออื่นนะครับในสื่อเช่นในในสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็ในในเว็บไซต์ของบริษัทเองเนี่ยยังไม่มีกฎหมายห้ามนะครับมติครม.ก็ให้กระทรวง ไอ ซี ที ไปดูนะครับว่าให้ออกออกกฎหมายครอบคลุมทุกสื่อนะครับ ถ้ายังถ้าถ้ายังห้ามการทำ ซี เอส อาร์ ไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องห้ามการประชาสัมพันธ์ทุกสื่อนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสนอหนึ่งในอนุสัญญาควบคุมยาสูบองค์การอนามัยโลกครับ
ในความคิดผมนะครับ เวลาผมเห็นคนสูบบุหรี่อะครับเอ่อผมไม่ค่อยชอบเลยครับ เพราะว่าเวลาผมเห็นคนสูบบุหรี่ใช่ไหมครับถ้าถ้าเราเป็นเด็กใช่ไหมครับ เด็กบางคนอาจจะเห็นว่าสูบบุหรี่เจ๋ง แล้วก็เขาอาจจะอยากสูบบุหรี่ตอนที่เขาโตขึ้นเพราะผมตอนเด็กๆก็คือแบบคิดว่าคิดว่ามัน เจ๋งเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้เวลาผมรู้เยอะขึ้น โตขึ้นผมก็รู้ว่ามันไม่ดีแล้วครับ แล้วก็เวเวลาเขาสูบบุหรี่ใช่ไหมครับ ผู้ใหญ่สูบบุหรี่เขาไม่ได้แค่พยายามเขาไม่ได้แค่ทำร้ายตัวเองครับ เขาทำร้ายคน เขาทำร้ายคนอื่นคนรอบข้างเขาด้วยครับ เพราะว่าเวลาคน ที่อยู่รอบข้างเขาดมกลิ่นบุหรี่เข้าไปครับ อาจจะเอ่มเขาอาจจะเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคอื่นๆได้ แล้วผมก็เลยคิดว่าเขาไม่ควรที่จะต้องเป็นมะเร็งถ้าเขาไม่สูบบุหรี่ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเลยครับ เพราะว่ามันแบบทำให้คนอื่นตายได้แล้ว คือทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนี้กับคนอื่นนะครับ
มาต่อกันที่ข่าวบุญจากต่างประเทศนะคะ ที่วัดพุทธเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้จัดปฏิบัติธรรมณเมืองทูนค่ะ พระอาจารย์จากวัดพุทธเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญ เจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านกัลยาณมิตรนพพร สิงห์ลอ ณ เมืองทูน ซึ่งพระอาจารย์ได้นำสาธุชนนั่งสมาธิกลั่นกายวาจาใจ ให้ใสเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญ จากนั้นกัลยาณมิตรนพพรสิงห์ลอ ได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า พระอาจารย์สวดเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่กัลยาณมิตรนพพรสิงห์ลอ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่พระอาจารย์ ส่วนช่วงบ่ายทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรนพพรสิงห์ลอ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรม และในโอกาสนี้พระอาจารย์แสดงพระธรรมเทศนาให้แก่สาธุชน เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง สร้างความปลื้มปิติและประทับใจเป็นอย่างมากแก่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านค่ะ แล้วกลับมาติดตาม ดี เอ็ม ซี News ได้อีกครั้งในข่าวภาคค่ำช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ